ผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Meteor 350 ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2024 เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียง 2,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 2,432.4 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันจอเรือนไมล์สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วน นะครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับกุญแจให้มาครบ2ดอกครับแบบนี้ครับ หัวโช้คสวยนะครับไม่มีรอยขันรอย service เลยครับแผงข้างบนเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับไม่มีรอยนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวต่อต่างๆไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกสวยใสครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางครับชุดสีถังเดิมสวยครับฝาถังสวยไม่มีคราบสนิมตัวถังไม่มีบุบระดักยิ้มนะฮะรอยขนแมวที่แทบไม่มีเลยครับเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูที่จับด้านท้ายเดิมสวยไม่มีรอยแหลกด้านท้ายเดิมสวยเช่นเดียวกันครับด้านหน้า มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับตรงรุ่นครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสครับไม่มีรอยหินหรือว่ารอยขีดข่วนแกนโช้คสวย ไม่มีตามดรั่วซึมครับบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 2,000 กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้าสีเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะกระบอกโช้คด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับผมมาดูครับคอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างนะฮะหน้าเครื่องต้องบอกว่าแห้งใสมากๆครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับ ฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครีบเครื่องสวยครับแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับน็อตเดิมทุกตัวไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มขาเบรกหลังครับไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอน สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับขอบล้อหลังครับสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับนี่ฮะต้องบอกว่าจากเมทัลเลอร์รถเทคนะฮะนี่โอ้โหสภาพ 90% ครับไฟท้ายเดิมสวยบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนมาฮะฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับน็อตขาวใส่ทุกตัวสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะอันนี้ครับ <coughs> พักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคลิปเครื่องสวยเช่นเดียวกันในส่วนของฝั่งซ้ายหน้าเครื่องครับมาฝั่งซ้าย ต้องบอกว่าแห้งใสนะครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ 129,000 บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง32,950 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรับแลกเทิร์นรถเล็กทุกรุ่นถ้าใครอยากเปลี่ยนแนวอยาก RCC มาครับ Thunderbike นนทบุรีรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับสวัสดีครับ